สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับ Channel มาเช่นเดิมเนาะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราอยู่กับเกมเกมเดิมนะครับ ก็คือเกม Black Desert Online ก็เป็นอัปเดตของ Global Lab ประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปอ่านดีกว่าอัปเดตไปเลยบ้าง อันนี้ผมก็แอบอ่านไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็หลักๆจะเป็นการปรับอาชีพ ซึ่ง แบบ โอ้ อ่านแล้วแบบก็ยังคาใจนะครับ ก็คือไม่รู้ว่าแบบ ที่เขาปรับไปเนี่ย มันส่งผลอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่เบื้องต้นเขาบอกว่าบางอาชีพอะครับ มันมี AP ที่ตีไม่แรงเท่าอาชีพอื่น เขาเลยปรับให้มันตีแรง เท่าๆกัน หรือว่าไม่ต่างกันมากนะครับ ประมาณนั้น ก็เปิดมาเลยก็คือเป็น Warrior นะครับ เปิดมาหัวข้อง่ายครับ คือ damage เพิ่มขึ้นจาก 28 เป็น 32 นะครับ เป็น skill ที่ว่าเราตีแล้วได้ AP เพิ่มประมาณนั้นนะครับ อันนี้ Ranger ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ได้ AP เพิ่ม แต่ว่าในด้าน PVP นะครับ ไอ้เจ้า AP ตัวเนี้ยมันไม่ได้ส่งผลเพิ่มในด้าน damage แต่ว่าโดน nerf ให้เบาลงเหมือนกัน ก็แปลว่าตีมอนแรงขึ้นอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของ Ranger แล้วก็หลักๆอาชีพอื่นก็คล้ายกันนะครับ ในอย่าง Berserk ก็ได้ damage เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นของ Tamer Tamer ก็ damage เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรมาก ส่วน Valkyrie อะครับ แปลกกว่าเพื่อนหน่อยคือทุก skill จะเป็นการเพิ่ม movement นะครับ จากแต่ก่อนที่ว่าได้จาก skill ที่มัน ตั้งโล่เหรอ ผมไม่ชัวร์นะว่าใช่หรือเปล่า อ่ะ ประมาณนั้นของ Valkyrie นะครับ อันนี้ของ Witch Wizard ก็เหมือนกันนะครับ ได้ damage แล้วก็ damage PVP โดน nerf เหมือนกัน หลักๆคือจะทรงๆได้หมดแหละครับ คืออาชีพเก่าอะได้ damage หมดเลย อันนี้ Berserk ไม่ใช่ Berserk สิ อะไรนะ Striker Striker ก็เหมือนกันนะครับ ได้ AP 28 เอ้ย จาก 28 เป็น 32 นะครับ ประมาณนี้ ทั้ง Awake แล้วก็สืบ คือมันเพิ่มหน่อยนึงอะครับ แต่มันตอบยากอะไม่รู้ว่ามันแบบมัน ส่งผลเท่าไหร่ Mythic ก็เหมือนกันนะครับ เท่าเดิม อันนี้ของ Dark Knight ก็คล้ายๆกันนะครับ ปรับบาง skill แล้วก็บาง skill ได้เป็นเพิ่ม AP มานะครับ เอ๊ะ อันนี้หลันเพิ่ม มันจะเอฟเฟกต์แปลกนะครับ เป็นเพิ่มพลังโจมตี1อาจจะเป็นเลขหน่วยเข้าไปเลย อาจจะเพิ่มเยอะกว่าเดิม หลักๆก็เพิ่ม AP เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างมาก สังเกตมาพอเข้าสู่ gen อาชีพหลันนะครับ แปลว่า AP มันเริ่ม เยอะระดับกลางๆนะครับ แต่ว่าไม่เท่ากับ gen แรก gen แรกที่ว่า AP มันน้อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นชายนะครับ น้องไม่ได้ BP แล้วหรือน้องจะปรับอะไรแบบวะ ชายไม่มี skill การโจมตีล้มลง เอ๊ะ เขาบอกว่าชายมันไม่มีท่าโจมตีล้มลงนะครับ แล้วก็ มันเป็นสิ่งจำเป็นต้องใช้ในโรงเรียนโอเวียนะครับ แล้วบาง skill มันไม่มีเลยใช้ยาก เขาก็เลยเหมือนเพิ่ม skill ตีล่างมาให้ชายนะครับ สอง skill โอเค อ่ะ ว่าอย่างนั้นจะว่ากันไป จะเรียก damage นะครับ อันนี้คอแซ จะต่างจากเพื่อนนะครับ เขาได้แต่วันนี้ ไม่ได้บอกว่าได้ damage ครับ แต่ได้รีเลือดเยอะขึ้นนะครับ จาก 200 เป็น 400 แล้วก็ข้อดีคือ ไอ้ท่าแบบ เขาเรียกว่าไงนะ มันจะเป็นเหมือน น้ำลายนางเงือกอะที่ว่าใครโดนนางเงือกตีแล้วแบบไอ้ตัวโล่หรือ front guard อะมันจะไม่รีใช่ไหมครับ คือจากเดิมอะมันจะไม่รีประมาณ 5 วิ ตอนนี้คือปรับเป็น 10 เอาง่ายคือใครโดน คอแซตีก็คือลาก่อนนะครับ front guard ไม่รีไป 10 วิ เอาง่ายคือตายได้เลยแหละ โนว่าก็เหมือนกันทำได้ AP อ๋อหลักปรับ AP นะครับ ต่อไปเสกเสกก็ เสกมันไม่ได้ AP นี่ เดี๋ยวนะ ตัวเสกอะครับ เขาบอกว่าจากเดิมมันได้ AP 20 ใช่ไหม มันโดนเปลี่ยนเป็น 15 แต่ว่า ไอ้ตัว skill ที่มันปรับนะครับ มันดันเพิ่มตัวคูณให้มันแรงขึ้น จากเดิมก็คือมันตี 843 นะครับ มันได้เป็น 85 859 นะครับ ก็คือเป็น น่าจะคล้ายเดิมครับ ลด AP เบสหลัก แต่ว่าตัวคูณแรงขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ต่อไปเป็นดาคาเนีย เอ๊ะดาคาเนียปะโอเคถูกแล้วดาคาเนียดาคาเนียปรับ skill พวกเทคนิคกันนะ ลด cooldown อะไรพวกนี้ โอ้นี่ยากเลย ยากครับดาคาเนีย อันนี้ผมไม่เล่นเป็น mage ด้วยดิ เอา slow ออกอะนะ เอฟเฟกต์ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงว่าเปิดใช้ skill ด้วยพลังสูงสุด ได้ถูกลบออก แปลว่าโดน nerf slow แล้ว ทำบาง skill ก็ปรับระยะเวลาแล้วครับลดลง จาก cooldown 12 เหลือ 10 อันนี้ท่าฟาดมั้ง โอ้ เรื่องอาชีพนี่ผมอาจจะไม่เป๊ะนะครับ เอาง่ายคือไม่เป๊ะอย่างแรงเลย ถ้าเป็นอาชีพที่เคยเล่นก็พอจะได้อยู่ อันนี้เมจุก็โดนเหมือนใครนะ เหมือนเสกเลยครับ คือ AP ลดลง แต่ว่าตัวคูณก็เยอะขึ้น โนซา AP เพิ่มขึ้นนะครับ หลักๆก็คล้ายกันหมดนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรมาก อันนี้หงอคงนะครับหงอคงปรับไอ้นี่มาครับ เป็นตัวส่วนของ buff ไอ้เจ้าตัวน้ำเต้าอะ เวลาหงอคงมันเก็บ buff ได้ครับ มันจะได้เป็นมีร่างแยกมาช่วยตีนะครับ แล้วบาง skill อะ จากเดิมที่ว่าเวลาตีอะตัวมันจะกระโดดไปตีได้อะไรพวกเนี้ย มันจะสามารถ กระโดดได้ตลอดเวลาแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องรอพึ่งว่าแบบ เฮ้ยมี buff น้ำเต้าก่อนนะ skill ถึงจะกว้างขึ้น ถึงจะมีร่างแยกออกไปช่วยตีอะไรพวกเนี้ยไม่จำเป็นต้องรอ buff แล้วครับ ต่อให้เป็นโหมดธรรมดาก็คือมี skill ไกลขึ้น แล้วก็มีร่างแยกไปช่วยตีแล้ว อันนี้ก็ Dead Eye ก็เพิ่ม AP เซราฟโดนอะไรวะเนี่ย เซราฟเหมือนโดน nerf เรื่อง การเคลื่อนที่ อ๋อใช้ stamina เยอะขึ้นนะครับ อ่ะเรียบร้อย น้องกำลังเป็นหอบนะครับตอนนี้ โอเค เรียบร้อยหมดนะครับปรับอาชีพ หลักๆอาชีพก็หมดไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นข้อมูลทั่วไป อันนี้มีการปรับนะครับ ให้การตกปลาในโซนน้ำจืด ได้ตังค์เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสการออกปลาส้ม ปลาส้มนี่คือเป็นปลาแรสีส้มหรือก็สีแดงนะครับ ที่ราคาแพง แล้วก็วิธีจบการศึกษานะครับ สามารถจบได้ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นที่อื่น เซิร์ฟอื่นนะครับ ก็จะเป็น 12 กุมภาพันธ์นะครับ 11 กุมภาพันธ์คือเกาหลี แล้วเขาบอกโปรดทราบด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า <laughs> คุณดำเนิน quest ต่อไปไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าสถาบันโรเวียเนี่ยมันจบแล้ว ถ้าเกิดใคร quest ยังไม่เสร็จก็คือต้องรีบทำนะครับ ไม่งั้นลำบาก แล้วก็เหรียญนะครับ ที่ได้จากการทำ quest โอเบียก็น่าจะ โดนเปลี่ยนนะครับ เป็นเหรียญกิจกรรมแทนที่เขาแจ้งไว้นะ อันนี้ monster ปั๊บแสงแห่งอาบิด้า อ๋อ ปราสาท3นะครับ อาบิต้า ก็ มันจะมี phase หนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดว่ามันเป็นแสงตกลงมาหรือเป็นหอกปลาลงไปแหละ ถ้าเกิดคุณเข้าไปใน buff หอกอะครับ คุณจะได้เป็น ได้ตีคินะครับ 10 ตีคิ ที่ damage 5% นะครับ แต่ว่าคุณจะโดน ลดพลังโจมตีลง -30 นะครับ แต่ว่าเขาปรับมาใหม่ ไอ้เจ้าตัวที่ว่าลดพลังป้องกันนะครับ โดนเราออกไปแล้ว ก็คือจะว่า buff เนี้ยจากเมื่อก่อนคือได้ buff มาตีแรงก็จริงแต่ตัวบาง ตอนนี้ก็คือไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าคุณจะตีแรงแล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องตัวบาง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ OB Academy นะครับ มันใกล้จะจบแล้ว เขาก็เลยมีการปรับ quest ให้มันจากที่ว่ายากๆครับ ง่ายขึ้นไปอีก ก็อันนี้เป็น quest รายวันดีกว่า ลดลงครึ่งๆนะครับ ได้เหรียญง่ายขึ้นประมาณนั้น อันนี้เป็นเรื่องยานพาหนะนะครับหรือก็คือ วิ่งม้าน่าจะเป็นการวิ่งม้านะครับ เพิ่ม feature นะครับโดยการเพิ่มเลเวลเนี่ย คุณสามารถกดปุ่มเพิ่มนะครับ เสียงเปรี้ยไปแล้วเมื่อกี้ก็คือกดปุ่มเพิ่มเลเวลนะครับได้โดยการที่ว่ากดเพิ่มทีเดียวแล้วก็ขึ้นไปถึงเรื่องที่เรากำหนดได้เลย ประมาณนี้นะครับน่าจะพัฒนาพวก UI ให้มันดีขึ้นแหละ อืม อันนี้จะปาร์ตี้ง่ายขึ้น แล้วก็หมดนะครับหลักๆเหมือนไม่มีอะไรนะอาทิตย์นี้เหมือนมันจะมีแต่มันก็ไม่มีครับเพราะว่าปรับอาชีพเฉยๆแล้วอาชีพที่มันปรับมานี่ก็ ไม่ได้แบบหวือหวาหรือว่าแบบเฮ้ยอยู่ดีตีแรงขึ้นแบบจัดอะไรนี้ไม่ใช่ ก็หลักๆนะครับ วิธีเป็นการปรับอาชีพเป็นหลัก ซึ่งปรับให้มันได้ AP เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงแต่มันก็เดิม AP ลงจากตัวคูณ เลยไม่รู้ว่าแบบสุดท้ายแล้วมันเรียกว่าเพิ่มได้หรือเปล่า แต่หลักๆนะครับพวกอาชีพที่ว่าเป็นเจนเก่าๆอ่ะจะได้ AP เยอะขึ้นนะครับประมาณนี้ ก็คลิปนี้คงมีเท่านี้แหละครับหลักๆเป็นปรับอาชีพนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องการตกปลา ซึ่งการตกปลาเนี่ยน้ำจืดจะได้ตังค์เยอะขึ้นนะครับจากเดิมที่ว่าแบบถ้าเกิดคุณตกโซนทะเลมันได้ตังค์เยอะกว่านะครับคนเลยไม่ค่อยตกโซนน้ำจืดเท่าไหร่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็คงมีคนไปตกโซนน้ำจืดเยอะขึ้นนะครับเพราะปลาแดงมันออกบ่อย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับยังไงก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ พูดไม่ดีพูดไม่เข้าใจหรือว่า <laughs> พูดไม่รู้เรื่องยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ